สวัสดีค่ะครูป๊อกกี้วิสารุตาสุขสว่างนะคะครูป๊อกกี้นะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำออนไลน์นะคะมามากกว่า เจ็ด ปีค่ะและเราทำทั้งแบบที่ลงทุนนะคะแบบสต็อกของค่ะแบบ Affiliate เราก็ทำมาหลายอย่างแต่ทุกอย่างที่ทำมานะคะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่จนครูป๊อกได้มาเจอนะคะแอปศิวิไลมอลล์นะคะซึ่งครูป๊อกได้รับการแนะนำมาจากครูเล็กวาสนานะคะต้องบอกว่าแอปนะคะซูเปอร์แพลตฟอร์มศิวิไลทำให้ครูป๊อกนะคะเรียกว่ารอดจากการที่เรานะคะเหมือนพอเราเจอโควิดนะคะมันเจอจากภาวะที่แบบเงินไม่พอใช้รายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายเลยค่ะและวันนี้ครูป๊อกเริ่มต้นจากสามร้อยทำมานะคะตอนนี้นะคะเป็นระยะเวลาสองเดือนค่ะมีกำไรมากกว่า สองแสน โดยที่วันนี้ครูป๊อกใช้ทุนเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นต้องบอกว่านะคะธุรกิจศิวิไลมอลล์ตอบโจทย์กับคนไทยค่ะทำง่ายและทำได้ทุกคนนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มที่เราทำให้เรามีของกินของใช้และมีรายได้เข้ามาหมุนเวียนตลอดเวลานะคะ